เมื่อกี้มีใครมั่งที่แบนอ่ะอาสุนะคาจิเกะแค่นั้น
ใช่แล้วใช่แล้ว ไอ้นี่ตอนนี้กูอ่านลงคลิปนะ
เออ
เออเออเล่นเล่นดีๆกูจะลองไงกูอยากรู้ว่าไฟล์มันใหญ่แค่ไหน
เล่นเหรอเล่นอิจิโกะไหวป่ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
เฮ้ยกูมึงเล่นไอจีได้ไหมอะกูอยากเล่นยามาโมโตะอ่ะ
งั้นกูเล่นไอ้นี่ได้ปะไอ้ฮิบริ
จัดเลยจัดเลย เอาไว้เผื่อสู้ไม่ไหว
เออ ในเกมไหวอยู่แล้วแค่สบายฮิบริอ่ะ
I live. Let me face the peril.
กดยาแล้ว
It shall be done.
สวัสดะ นารูโตะ
What
กูว่าไอ้นารูโตะอ่ะมันแปลกๆว่ะ
เรื่องตอนนี้
At your call. As you wish. It shall be done. As you wish. I am not afraid. For honor.
อ้าวแบนละครับด้วยเหรอ
แบนดิ
อ้าวไอ้เหี้ยมันดี้ไม่ได้แบนเหรอ
เปล่า
โอ้ไม่บอก
เนี่ยทีมสองอะที่ว่าเก่งๆก็จะมีแดนิออสอะสวัสดะกับนารูโตะอะ พ่อรู้สึกว่ามันมาด้วยกันเว้ย
เออ แล้วตัวเหรอ
เออ
เล่นจะระวังหน่อย
ไม่รู้ว่าใช่อาร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ทำไมไม่เก็บยา
วิชาสามดาบวิหกเทพเผยวิหาร108ประการ
ว่า
พร้อมจะตายหรือยัง
เห็นไหม
เนี่ยถ้าเกิดมึงล็อกได้ไอเดี๋ยวกูเสียบให้ไอมินาโตะเนี่ย
โอเค
โอ้ซาสึเกะมากลางขนม
ขนมขนม ขนมรูเฮีย
พร้อมจะตายหรือยัง
นั่นเนี่ย
นิดนึงนิดนึง เขาเรียกว่าต่อไปเรื่อย โอ้เยอะไอ้เหี้ย
บล็อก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 
รู้ละ
พร้อมจะตายหรือยัง
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
มัน
มีว่ามึงอ่ะ
เฮ้ยน่าเต็มร้อยไร่ว่ะ ไปเรื่อยไปเรื่อยเอ้ยขอคีย์บอร์ดแล้วกัน
ปล่อยปะ เออค่อยๆค่อยๆกินไปเรื่อยเหี้ย
วิชาสามดาบวิหกเทพวิหาร108ประการ
<laughs> มีเหรอวะ มีเหรอ โอเคสเต็ปที่หายสัตว์
เอาไปให้คีปคนเดียวเลย
แน่นอน สเต็ปเลยสัตว์เมื่อกี้สวย
สวยอะ
สวยสวยสวย
ไปเอาคลิปล่างไป
แม่งเสือกหันมาไอ้อะสกิล
ใช่ใช่
จะเขาให้มึงฟิวนะ เป็นกูผู้หญิงเดียวอ่ะ
ดี ดีแล้วที่กด skill หนึ่งก่อน ไม่งั้นพ่อมากิดโดนกระสุนของจักรมันดีดไง
อ๋อ
แบบก็ไม่ได้คิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยออกไปแล้ว รีบคิวไปหน่อยมึงอะ ไหววะ จะตายเลย
เอ้า เฮ้ยกด skill สามไม่ติด
ไม่ดูอ่ะ
ไม่ใช่หรอกมากิน up skill อยู่
อ๋อ
เออ
ว่าดิจะตายง่ายๆอะไรขนาดนั้นวะ
ใช่
อ๋อทีมสองฟาร์มเลนนี่หว่ากูก็ว่าอยู่
ไอ้ยืม300ดิเมีย จอกแหวน
อะไรนะ
300 300
อะไรนะ
ยืมตัง300จอกแหวน
800 800ฮะ
สามสาม
สาม โอเคโอเค
โอ้ยขนมเลยอิทาจิ ไปเถอะไปเถอะอย่าไปไล่
เปล่าเดี๋ยวเล่นเฉยๆฮะ
เนี่ยเดี๋ยวน้องตัวแปลกมันต้องระวังนะอ้าวขนมดิครับเอาละหาคลิปละหาคลิปนั่นแหละ ตันดิ
พร้อมจะตายหรือยัง
แน่นอน
คุณรู้สึกว่าจะตายมาก
เฮ้ยขอคลิปได้ไหมเนี่ยชุดนี้ชุดเนี้ย
มา
เออสองชุดเนี่ย ไม่ค่อยมีตังค์
งั้นรอ
เออ
งั้น <coughs> ไปฆ่าด้วยมึงเอาไปเลยชุดนั้นนะ
จัดไป
ฆ่าได้ดีอ่ะ เรียบร้อย
ดู
ผมไม่บวกเลย
ให้ดูก่อนนะถ้าเกิดไม่มีใครคิวมีเราค่อยคิว
คุณรู้สึกว่าจะตายมาก
แล้วแต่
เพราะว่ามันสู้ได้อยู่แล้วน่ะ ไม่ต้องคิวไม่ต้องคิวไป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 
ปล่อย มาสองชุดแล้วนะมึงสัตว์
อันตัสาหลากไหล
เอาดิเสียบดิเสียบดิเสียบดิ
พร้อมจะตายหรือยัง
เอาดิเสียบดิ ไม่มี
เฮ้ย ไม่ใช่หรอกมันกัดจะรอ skill ไง
โอ้
มันไม่ตายหรอกเมื่อกี้เนี้ย พูดจริง มันไอเนี่ยมันสู้อะ
ไอคิวมีมั้งวะ ทีมสามทีมสาม
มีเนี่ยไอซาวดะคิวมีอ่ะ
ทีมสาม สามสองคนทีมหนึ่งก็เหลืออย่างละหนึ่งอ่ะ เอาสวัสดิ์มาเปล่า
ไอซาวดะคิวมี
ไอ้นี่ว่ะ
พร้อมจะตายหรือยัง
เอาเสียบดิเสียบดิ เสียบดิ
ไปปล่อยตายตายตายแล้ว
ไม่เสียบ เออ บอกให้เสียบไอ้เหี้ย
เสียบทำไมอ่ะโหมันตายอยู่ละ skill
มาเดินมาเดินหาเดินหาเดินหา
เดินเอาโตะมั่งเดี๋ยวเบอร์มานาเลย
แล้วก็เหลือหน้าโต๊ะอ่ะมึงบนมานาไปดิ
จัดไป
อ่ะเจอแล้ว มีมานาใช้หรอ
พร้อมจะตายหรือยัง
โอ้ยกูขอหน่อยเฮีย
กลัวมันหนี
อ่างเยอะไอ้สัตว์
<laughs>
คือสี่ล็อกก็จบแล้วไอ้เฮียจะได้ไม่เอาแม่ง
เอาทำไมไม่บอก
ไม่มาถึงกูดิ มึงจะได้มันแย่ง300
อ๋อ
300พี่
วิชาสามดาบวิโรเทพวิหาร108ประการ คาถาไฟ ลุกบอลเพลิง
ทำงานทำงาน โซโลไม่บักเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยยิงกลางไปก่อนแป๊บนึงอะขอฟาร์มเอาแหวนก่อน
ดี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 
นี่ซาวดะซาวดะ
ไหนเท่าดังวะ
อยู่ข้างล่างไง
ข้างล่างกูเหรอ
พร้อมจะตายหรือยัง รู้สึกว่าอยากจะตายมากสินะ
ก็เท่านั้นไอ้ที่
ป๊อตนี่หว่า
เออไปอีกหนึ่งเฮีย
อ้าว ไปอีกแล้ว
ตีนแล้วเนี่ยสวยไหม เฮียละเฮียละเฮียละ ไอ้
เอาซาวดะอยู่กลางเหรอ
พร้อมจะตายหรือยัง
น้องมาอยู่ด้วยกัน เก่งแล้วมั้ง
โหดปะล่ะ
ไปตามกลางไปเลย
นี่หว่า
ตาม
ป๊อตนี่หว่า
งานดีป่ะ
โอ้โหพลาด
รู้เราทีมสอง
วิชาสามดาบวิหกเทพเผยวิหาร108ประการ เด้งดาบ
โดนเหรอ
ไอ้โดน
อ๋อสโล
กูเนี่ยโดนไม่มีพัก พี่อ่ะ
วิชาสามดาบ
โอ้โห
หา108ประการ
แต่ตายแล้วแม่งยังมาเอาคีบอีกเฮ้ย
ลูกตุ้มน้ำเบื้องหลัง รู้สึกว่าจะตายมาก
วิชาสามดาบวิหกเทพเผยวิหาร108ประการ
<laughs>
วิชาสามดาบวิหกเทพเผยวิหาร108ประการ
ไอ้ยะไอ้ยะเตะไอ้สัตว์ มันชอบโชว์สเต็ปเยอะ แม่งก็เล่นกาก
อะไรกันวะ
เล่นกากทุกตัวเลยเฮียน่าเบื่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเรียนแหละ นี่กะว่าจะทำคลิปจะมาโตะไอคลิปแรกเลยเนี่ย
เหรอ
อืม ดูดิเอาไหมออกหมดแล้ว มาลองก่อนให้ก็ไม่คิดว่ามันต่อเนาะ ทำไว้อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวก็เอ็นแล้วหนึ่ง เดี๋ยวเรากูได้เกียร์ก่อน
อ๋ออ๋อ ฟังเดี๋ยวบอกนะฟังเก็บเองอ่ะ
เออความเกียร์เต็นท์จบเลยเอ็นทีเดียวเอาอยู่เลย
อืม ใช่ใช่ ก็รู้สึกว่านาโตะก็พอเป็นอ่ะ เอา สวยเฉย
อะ
รู้สึกว่านาโตะมันก็เป็นงานอยู่
เหรอ
อืมคือแบบมันก็ เป็นอ่ะมันไม่กล้าเหมือนโอ้โหกูไปด้วย
วิชาสามดาบวิหกเทพวิหาร108ประการ
เฮียวานหมดแต่สัตว์แล้ว
พี่สวัสดไปไหนวะ
มาหากูแล้ว
ยังไงเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
วิชาสามดาบวิโอเทพเผยวิหาร108ประการ
ตายมาก
แบบตัดไปเนี่ย50ไป5
วิชาสามดาบวิโอเทพเผยวิหาร108ประการ
ไม่เลย
วิชาสามดาบ
พลาดแล้วมึงนาโตะ
หา108ประการ
โอ้ไม่ตาย
ฮ่าฮ่าฮ่า แรงขั้นที่ไหน
นาโตะเลือดมันเยอะดิตอนแปลงร่าง
ออนเซนนินไหนเนี่ย
แล้วก่อนแล้วพี่ยืมสายก่อนนาโตะ พูดถึงนาโตะมันฆ่ามึงได้นะเว้ย
ก็ลองดู
ไม่ใช่แต่มันไม่ยอมไปฆ่ามึงไง
ก็ต้องลองดูมา
ลูกตุ้มน้ำเบื้อง
โอ้
ต้องเอาแต่แปลงไง
สบายเลย เนี่ย
เดี๋ยวเรียกจบไป
วิชาสามดาบ
ตายมาก
นาโตะมันจะฆ่ามึงเดียวเลยไหมเฮ้ย เองไอ้สัตว์
วิชาสามดาบที่หกเทพเผยวิหาร108ประการ
มันฆ่าไม่ได้วะ
โคตรยาก
ไหววะ เฮ้ สัตว์ แล้วตอนนี้ไม่ไหว
ฮะ
นึกว่าไม่ไหวไอ้สัตว์มึงอ่ะ
แต่เลือดแม่งโคตรเยอะเลยเย็ดแม่
สามดาบ
เริ่ม
คิวยาก
เทพเผยวิหาร108
มันสองคนด้วยมันเวลเร็วไงแล้วมันเป็นสเต็งอ่ะ ได้เปรียบ กำ
ไอ้คิวเอาเนี่ย
เต็งเลย จะบอกว่าได้เกียวอ่ะ
แน่นอน
โอ้ ขอเกียวเลยเหรอ
โอ้ยจะเอ็กทำไมเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ย ทำไม สัตว์จะไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ย
ทาน
ดี ทันไหมเนี่ย้
โอ
ว่าไม่ทันแล้วเมื่อกี้
กูยอมให้มึงฆ่าได้ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์แม่งได้เกียร์เลย เฮ้ยใจเย็น โอ้ยลิสเฮียมึงเอา โอ้โห เอาก่อนเลยนะยัดแม่ เอาเลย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 เต็มที่
กดไป นะกดไป
รู้สึกว่าอยากจะตายมาก
โอ้ 80
จะตายหรือยัง
ยัดแม่
รู้สึกว่าอยากจะตายมาก
ดีเหอะเนาะ
เฮ้ยเลี้ยเลยนะ แดนเจอเวทอะ